สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดเขาช่องพัฒนารามตำบลเขา35ท่ามะกากาญจนบุรีนะ วันนี้จะพาบีมมาไหว้พระช่วงนี้บีมคุยเรื่องพระบ่อยบีมอยากเห็นอะไรนะครับ พระนารายณ์เดี๋ยวเราเช่าดอกไม้ธูปเทียนก่อน บีมหยิบมาแล้ว เอากี่อันครับ
พอสองอันพอ
สองอันพออันนี้เรายอดตู้ทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะครับ
บีมเลือกเอาจะเอาอันไหน
ไอ้ไข่บีมรู้จักไข่เปล่ารู้ใช่ป่ะ คล้ายๆกุมาร
อันนี้คืออะไร
เราต้องไปจุดไฟครับแล้วมันก็จะมอดเห็นเป็นตัวเลขอ่ะแม่บีหยอดตู้
ใส่ไปแล้วใส่ไป 20 บาท
โอเค ทางเข้าก็สวยงามมากครับมีพระมีพญานาคโอ้ ลื่นไหม ไปครับแม่บีไปไหว้พระกัน นี่เหมือนเข้าถ้ำเลยนะ
ระวัง
ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนเขาเขียนไว้ พญานาคบีม ตีละครั้งตีละครั้งตีละครั้ง เอาเลิกเอาชัย ตรงนี้เขากำลังทำอยู่เลย นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ พระเยอะมากเลยอะ นี่ตรงนี้เขากำลังทำ ราหู พระราหู เนี่ยวิธีทำเขาปั้นปูนเอาอะเก่งมากเลยอะคนทำอะ อุ้ยแม่บี เหมือนอุโมงค์พญานาคใช่ปะ สวยมากแม่บีวัดนี้
วัดสวยมาก
นะ เขาทำดีเนาะ นี่ตรงนี้อะไรอะพญานาคเต้าเหรอ พระสังกระจายครับ นี่ข้างบนขึ้นได้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไป
พระนอน
พระนอนเราไหว้พระตรงนี้
หน้าพญานาคยังไม่เสร็จนะหน้าพญานาค ถ้าไม่อยากรู้ทำไม
ครับ
แถวเนี้ยยังไม่เสร็จแต่ตรงเนี้ยเสร็จแล้ว
เขาก็ทำเสร็จเป็นจุดๆไงบีมเดี๋ยวเขาก็ไล่ทำไปเรื่อยๆ
ก็ทำไปเรื่อยๆถ้าคนเข้ามาทำบุญเยอะๆวัดเขาก็มีเงินสร้างไง
ใช่ ใช่ใช่
แต่ทำไมเขาไม่
เนี่ยเหมือนเรามาไหว้พระเราทำบุญพระก็เอาเงินตรงนี้ไปสร้าง
ไปดึงของออกมาก่อน
คำนมัสการหลวงพ่อองค์แสนครับโอ้โห เขาไหว้พระแล้วรวยมากองค์แสน ครับเกี่ยวกับไฟเด็กๆต้องระวังให้ดีนะต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ
ตั้งโมสามจบก่อน
นะโมตัสสะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังนะมามิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง นะมามิธัมมังนะมามิ
ธัมมังนะมามิ
บีมอธิษฐานว่าอะไร
ขอให้ได้ Robux
อะไรนะ
ขอให้ได้ Robux
ขอได้ Robux
ปักดีๆนะ
ปักดีๆระวังธูปของคนอื่นทิ่มมือเราด้วยนะ
เอ้ยแม่เป๊ะปักให้ดีกว่า
ให้เขาฝึกเองสิ
เสียบอย่างนั้น
คอยระวังเองระวังเอง
ระวังที่พอ
เอาปลายเข้าไปก่อนแล้วค่อย
ที่โรงเรียนก็มีให้ทำ
แล้วค่อยๆดึง เบาๆนะเดี๋ยวขาดให้อยู่ตรงกึ่งกลาง อ่ะ
อ้าวสาธุ
โอเค
ไหว้ด้วย
ได้เวลาปิดทองแล้ว
ทีละแผ่น
นี่แผ่นทองจะเป็นแบบนี้นะแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงก็ได้แบบนั้น อ่ะ เอาใหม่อันนี้เปลี่ยนองค์เปลี่ยนองค์ แบบนี้ก็ได้อ่ะแล้วแต่ถนัด
มีก็จับแบบลูกเลย
ติดยัง
ติดแล้ว
ติดแล้วไหว้ด้วยแต่ติดก็ไหว้ด้วย
จับที่แผ่นทองไว้ด้วยก็ได้ แล้วก็ค่อยแปะ
มันมีชอบขนาดแปะแบบเนี้ย
ได้
อย่างนั้นแหละแม่ก็แปะอย่างนั้นแหละ
เอาที่ถนัดเอาที่ถนัดแล้วกัน
ป้าแปะยาก
เพราะสังกระจายนี่โชคลาภนะรวย ไหว้แล้วรวย ไข่พี่ไข่พี่ไข่
ทำไมไอ้ไข่ต้อง ใส่ชุดทหาร
เขาชอบอ่ะเขาก็คือเป็นเด็กนี่แหละเหมือนกุมารน่ะ
นู่น
นี่ครับหลวงพ่อทันใจ ที่ป๋าเห็นเขาไหว้กันน่ะเขาเอาหน้าผากเราอะมาแปะตรงปลายนิ้ว
ยิ้ม
แล้วก็ขอพร
ไหว้
เนี่ยเวลาปิดทองเนี่ยเห็นปะทองอยู่บนหัวบีมเนี่ยเดี๋ยวป๋าหยิบให้ดู ปิวมาเนี่ยอยู่ที่หัวบีม ตรงนี้ก็โซนบริเวณในร่มนะเราไหว้ครบทุกองค์แล้ว
ขอส่งน้ำพระหน่อย
บีมจะไปส่งน้ำพระครับไปต้องขึ้นข้างบนครับ ตรงนี้ก็มีทำบุญลงศพด้วยนะครับ
แล้วมีร่างศพอยู่ในโรงไหม
ลงศพ ไม่มีหมายถึงแบบว่าบางคนเขาไม่มีเงินซื้อลงศพเขาก็มาขอวัดไง
แล้วโลงศพอะเคยมีคนนอนอยู่ในนั้นไหม
ไม่มีลงใหม่ ลงใช้แล้วไม่มีใครใช้ ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งโลงเอากลับมาใช้ใหม่ไม่ได้เพราะเขาต้องเอาไปเผาเลย นี่
เดี๋ยวเราเดินอ้อม
พระนอนองค์ใหญ่มากเลยอะ
แล้วมันอยากได้ไข่ออก
เดินตรงนี้ก่อนนะ
ไป อุ้ยตรงนี้มีทางเดินไปได้นะเนี่ย
ไปเจดีย์
สีอะไรอะ
สีแดง
สีเขาทาฐานนี่ไงสีเนี้ยทาฐานพระ ตรงนู้นหรือเปล่าแต่ตรงนู้นเป็นเหมือนแบบยอดเหรียญ บทนี้สวยเนาะ เป็นเหมือนไม้
ประตูอะไรอะป้า
ครับ ช่อง service มั้งเข้าไปข้างในจะเป็นเหมือนแบบว่า นี่น้องบีมสงสัยว่าประตูอะไร เป็นช่อง service คือแบบเปิดเข้าไปอะ เปิดเข้าไปจะเป็นเหมือนห้องห้องหนึ่ง ตรงนี้ยอดเหรียญใส่บาตร พระประจำวันเกิด ดูพระ องค์นี้สิใหญ่มาก
สวยอยาก
นี่เราเดินไปครับเจดีย์ทอง
นี่ กระดิ่งใช่เหรอ
อ่ะกระดิ่งอ่ะ อ๋อไม่ได้ให้ตีเพื่อลมพัดแล้วดังเอง
ใช่กระดิ่ง
เดินตรงแผ่นเหล็กบีมเพราะว่าตรงข้างๆตะข่ายมันนิ่มเสียว นี่เรามาถึงเจดีย์ทองแล้ว อ๋อให้อาหารปลาตรงนี้นี่เอง ตีได้ครับตีได้ อ่ะตีดิ
กี่ครั้ง
ไม่รู้ส่วนใหญ่เขาว่าตีครั้งเดียว
3 ครั้งแล้วแก ไหนน้ำหาย
ตรงนี้ยังทำไม่เสร็จดีนะเพราะว่าพญานาคยังไม่ลงสีตัวหนึ่ง ค่อยๆเดินต้องดูทางเพราะว่าเขากำลังก่อสร้างอยู่
วันพุธ
โอ้วิวตรงนี้สวยมากเลยเห็นภูเขาแม่บีวิวข้างหลังสวยมาก บรรยากาศดี
สำหรับคนเกิดวันพุธ
โอ้แม่บีมองไปตรงนี้วิวดีดูดิพระองค์ใหญ่
เขาบอกว่า
พระแม่ธรณีบีบมวยผม
ลงมา
นี่ป๋าสังเกตช่วงหน้าบีมอะชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะ
รามเกียรติ์
รามเกียรติ์ใช่ เดี๋ยวป๋าพาไปแล้วก็พระพรหมเนี่ยป๋ายังไม่เห็นนะ ไหว้ก่อนครับ คือใครครับบีม ท่านยมเหรอ
คือราชาของยมบาล
เหรอ
เพราะว่าเขาใส่มงกุฎ
อ๋อ
และมีเขาแล้วถ้าเป็นราชาของยมบาลเขาจะถือไม้คทาด้วย
ราชายมพบาล นี่ ถ้ามีป้ายบอกหน่อยจะดีนะเราจะได้รู้
เขาเห็นเขาก็รู้
นี่เข้าไปลอดใต้พญาเต่าเงินเต่าทองครับ เดินไปเลย บีมนี่ไงพระพิฆเนศบีมเขาอยากเห็น ใช่ไหม
ใช่พระพิฆเนศ
ใช่ ใช่ไหม พระพิฆเนศ โอ้ยมีหลายองค์เลยบีมข้างในอ่ะ
มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ตกใจ เจ้าแม่กวนอิมครับในนี้กำลังสร้างนะ แต่เดินดูได้ ต้องค่อยๆเดินเดินดีๆครับกำลังพระจีนฝั่งนี้พระจีนครับนี่
พายุลาย
อ๋อพระยูไลแม่บีบอก
แม่ดูใส่หยกเลย
ข้างในเย็นเนอะอยู่ตรงนี้ก้อนเย็นดี
พระเจอเสือ
ไหนครับ
นอนอยู่นั่น
อุ้ยแมวไม่ใช่เสือ
เสือดำ
นั่นนะล่อรับแขกรับแขก เมียว เก๊กลอกเก๊กลอก อันนี้เราออกทางนี้ครับอันนี้พญาเต่าอะไรนะแม่บี
อยากเต้าของ
เต่าทองทางเข้าเต่าเงินใช่ป่ะเต่าเงินกับเต่าทองครับแม่ ลอดใต้ท้องไป
พระทัดตก
เดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานกัน ป๋ายอดตู้ทำบุญ500นะให้บีมยอดอ่ะ บีมค่อยๆหยิบมา อันนั้นเหรอ
เนี่ยมีกล้องยามีผ้าน้ำของ
อ่ะไป ไป ดีไหมมาไหว้พระเข้าวัดไหนขอดูหน่อยหลวงพ่อให้อะไรมาใส่ศีลอ๋อ ได้ใส่ศีลด้วย
แล้วถ้าใส่
นี่ป้ากับแม่ก็ได้มา มารวมพลัง
สายสิญจน์เป็นเชือกธรรมดาเฉยๆหรือว่าเขาเอาเชือกมาต่อกันแล้วสวดมนต์
เขาลง เป็นใส่ศีลลงคาถาอาคมไว้เนี่ย
แล้วเขาสวดมนต์ลงไว้
ใช่ใช่สวดมนต์ บีมอยากยอดเหรียญใส่บาตร อ่ะใส่ตู้เอาเงินทำบุญใส่ตู้กัน
นี่หนูหยิบไปลูกหยิบไปหนึ่งขัน
บีมหยิบมา หนึ่งขันครับ
ใส่บาตร
เดี๋ยวแม่เอาทำบุญใส่ตู้
นู่นยอด เหรียญละ1 บาท
หนึ่งเหรียญบาทละหนึ่งเหรียญ
ยอดไป
ไม่ได้ต้องใส่บาตร ระวังหมา ฝั่งนี้เป็นน้ำมันครับ
ใช่น้ำมันตะเกียง
น้ำมันตะเกียงเติมน้ำมันตะเกียงนะระหว่างนี้ให้แม่บีเติมน้ำมันตะเกียงครับชีวิตจะได้สว่างโชติช่วง เจอกับทางตันก็มีแสงตะเกียงนำทางครับ บีมอยากใส่ด้วยจับมือป๋า อ๋อต้องใส่
น้องบีมกับป๋าใส่น้ำมันตะเกียง
ป้าถ้าเราใส่สายสิญจน์อยู่แล้วถ้าเราเจอผีอ่ะ
ใส่สายสิญจน์อยู่แล้วถ้าเจอผีผีก็หนีอะดิผีกลัวสายสิญจน์เนี่ย พระลงคาถาอาคมไว้แล้ว
แล้วถ้าเราใส่สายสิญจน์อยู่แล้วเรากำลังโดนมอเตอร์ไซค์ชน
ก็อาจจะแคล้วคลาดปลอดภัยเรามาไหว้พระที่วัดเนี่ยเงินที่เราหยอดตู้เนี่ยเดี๋ยวพระท่านน่ะก็เอาออกมา
แมงป่อง
พัฒนาวัด
แมงป่อง
เอามาพัฒนาวัดสร้างนู่นสร้างนี่ เกือบแล้ว
เกือบเหยียบ
เกือบเหยียบแล้วแมงป่องบีมบอกตายแล้ว
ตายแล้ว
ถ้าไม่มีคนเข้าวัดเลยอ่ะวัดก็ไม่มีเงินสร้างพระให้เราไหว้เข้าใจปะ
และเราก็จะเสียวัฒนธรรมไทย
ใช่เพราะเราเป็นคนไทยอ่ะไปทางนี้ให้หันปลา
อันนี้โซ
นี่อาหารปลาตรงนี้
ตรงนี้อ่ะหยิบมา
นสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่อยากกลับบ้านแล้ว2 ถุง
แหละ
ค่อยๆเดินนะระวังพื้นมันไม่เรียบ อ๋อตรงนี้ก็มีพระให้ไหว้อีกครับ ก็กำลังตกใจอะไร
พระอะไรอ่ะหน้าเยอะเกิน
เขาไปดูได้เดี๋ยวเขาไปดูได้เขาไปดูข้างหน้าได้
แล้วมีไม่เคยเจอพระแบบนี้
อยู่ตรงไหนครับอ๋อตรงนี้
เห็นตัวหนึ่ง
ใช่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 ตรงนี้เย็นนะ
เมื่อกี้ย่นไปเม็ดหนึ่งมากินไปแล้วนั่นน่ะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วปะครับปะครับ
น้องเต็มเลย
โอ้ยเต็มเลย
นึกว่าไม่มี
มาอยู่ตรงนี้โห
น้ำสีเขียวมองไม่เห็นตัวไง
ปลาคาร์ปปลานิล
แต่พอให้ไฟมาเพียบเลย
ใช่
มีปลาหลายอย่างนะ
หลายชนิดอุ้ยมีปลาดุกด้วย
ปลานิล
ปลาเจอของดีตรงนี้แล้วนี่ ข้างหลังเหมือนกุมาร เป็นเด็กชูนิ้วขึ้นข้างบน นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
นี่เจอของดีแล้ว
อะไร
เจอของดีแล้วกุมารแม่บี กุมารทอง
แล้วมีมองออก
โหวิวตรงนี้แบบสุดยอด ทุ่งนา
ทุ่งนาเขียวเลยช่วงนี้
ใช่ข้าวกำลังขึ้นสวยเลยอ่ะอุ้ยมีนกด้วยบีม นก อ่ะไหว้มือเปล่าก็ได้ พนมมือแล้วก็ไหว้ พระนวเศรษฐีมีหลายหน้ามากเลยครับน้องๆ หน้ารอบเลยอะ บีมครับ มี9หน้า มี9หน้าบีมลองนับดู บีมเดินให้รอบ
1
3ชั้นข้างบน1หน้า วิ มีพระสวดมนต์ด้วย กี่หน้าครับ9หน้านะ นี่ครับ
อันนี้กลางวัน
พุธกลางวันของบีมวันพุธกลางวันเนี่ยบีมจำไว้พระพุธ
พระอุ้มบาท
ปางเนี่ยอุ้มบาทพุธกลางวันพระประจำวันเกิดบีม
ปางอุ้มบาท
ไหว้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  ตั้งใจรับพรนะ
มีกระจก
โอ้บีมสนใจใหญ่เลยอะเพราะว่าข้างบนเป็นภาพวาดครับแล้วก็มี
จิตรกรรมฝาผนัง
คำให้อ่าน ใช่จิตรกรรมฝาผนัง สวยเนอะ ดูสิ รอบๆ
โบสถ์เขาจะมีภาพวาดตรงผนังอยู่แล้ว
รอบเลย บีมสงสัยครับทำไมพระเนี่ย มีสีเดียวไม่ใช่เหรอแต่ทำไมพระตรงนี้มีหลายสีก็คือเขาทาสีตามวันเกิด อาทิตย์
จันทร์
จันทร์สีเหลือง
แล้วสี
อังคารพุธสีเขียวแม่บีบอกว่าพุธกลางคืนจะเป็นสีดำ พฤหัส
สีส้ม
สีส้มศุกร์สีฟ้าเสาร์สีม่วง
8 องค์บอกว่าเดียว
ท้าวเวสสุวรรณกำลังสร้างครับใช่มีกระบองเนี่ยผูกผ้าแดงแล้วอ่ะ นะ
ใช่ มีสองฝั่งเขายังทำไม่เสร็จไง
ใช่ยังทำไม่เสร็จ
ถ้าถือกระบองชัดเจน
ปั้นยังไม่เสร็จ
บีมสงสัยเรื่องหนังกลางแปลงว่าราคาเท่าไหร่นะบีมอ่านเลยเห็นปะ
3,500 4,000 5,500 6,500
เริ่มจาก 3,500 4,000 5,500 แล้วก็ ทางซ้ายจะมีขนาดจอด้วย
8,000 10,000
พอ 10,000 นะจอจะใหญ่เนี่ยจอ12 เมตรเนี่ย
แล้วถ้า100,000ล่ะ
โห10,000นี้ก็ใหญ่แล้ว โอเคตอนนี้เราก็ไหว้พระครบทุกจุดแล้วนะ
ตรง
ครับ
เต่าตรงเนี้ยน้องบีมนึกว่าเต่าผสมมังกรผสมพญานาค
ใช่ก็ตัวเป็นเต่าแต่หัว
เป็นมังกร
เหมือนมังกรเหมือนพญานาค
ส่วนลำตัวเป็นเหมือนเป็นพญานาค
โอเคทริปนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเข้าวัดไหว้พระทำบุญบ้างนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
น้องๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาไหว้พระวัดนี้นะวัดเขาช่อง